เอ๋ซ่า ชวนแดก ชาแนล มาแล้วจ้า
ครับสวัสดีครับผมเจอแล้วครับผมกับเอซ่าชวนแดกครับผม วันนี้เอซ่ามาชวนกินยำค่ำคืนครับผม นี่หอยปังก็ครับผมเนี่ยครับ หอยครับผมหอยปังครับผม โอ้หลายๆครับผมหอยครับผมหอยปัง ที่อื่นนี่ฮ้องว่าหอยครับผมหอยขี้ขมครับใช่เนาะ หอยเชอรี่ครับผมก็บอกโหนะครับผมผมซื้อมาที่ตลาดนัดเนาะ ประมาณสี่สิบบาทครับผมได้เยอะเหมือนกันครับผมนะครับว่าหองเขียนว่าหอยปังหอยปังนะครับผมเนาะ แล้วก่อนนี้ครับผม ต้มยำเพดานหมูครับผม เพดานหมูหม้อๆต้มยำแบบเผ็ดๆครับผมมาก่อนอื่นครับผม ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe ผมนะครับผมแม้ว่าต่างประเทศก็ดีย่านเช่นก็ดีหรือประเทศไทยก็ดีทั้งเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับผม ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้กำลังใจเอซ่าชอนแดกเรื่อยๆมานะครับผม มากี่ข้าวแล้วครับผม ข้าวยำค่ำคืนครับผม หม้อครับ ยำหม้อสด นี่ครับผมต้มยำเห็นไหม ยำเพดานหมู อืม อืม อืมเหมาะๆครับผม ชอบข้าวชอบปลามากินครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ก็น้ำจิ้มนะครับผม น้ำจิ้มน้ำเพียครับผมหม้อๆครับ อืม อืม เหมาะแปะครับผม อืม อืมโห อืม เดี๋ยวหวานเดี๋ยวครับผม หมูหม้อครับ หอยนี่ยังบอกเคยกินนะครับผม เป็นครั้งแรกนะครับหอยเนี่ย อืม อืม หมดใจครับผม ว่ากับก็มีต้นหอมนะครับผม หอมป้อมเนี่ยแล้วก็ผักควายหอมด่วนครับผม ยอดครับเหมาะ อืม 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 ผมไม่รู้หรอก อืม อืมหอยครับผม อืม อืม สุดยอด มีไข่หมูเลย อืม อืมเพดานหมูครับผม เคี่ยวหมูอืม อืม อืม หมดแล้วแต่ อืม โอ้โห สุดๆ เหมาะ อืม ออกมาซะดีๆโอ้นี่ โอ้โหนี่ก็อย่าโหดแล้วกันนะ แน่แล้ว อืม คนเยอะครับผม อืม อืม อืมเลิกครับผมจะไฟ อืม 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 ไข่ครับผม อืม อืม โอ้ เริ่มสปีดแล้วนะครับผม อืม ง่ายครับง่าย อืมมาซะดีๆ อืม ครับ ยำค่ำคืนนี่อร่อยครับผม บรรยากาศเย็นๆครับ โอ้โห อร่อยแบบนี้นี่เองครับผม อืม มาอร่อยเปียเอออีคนอีสานนะเพิ่งกินกันนะครับเนาะ คนตั้งเหนือมันมาเซาะหาได้กินละ <laughs> มันเคยกินครับ แล้วมันเป็นหอยขี้ขมครับ หอยขี้ขม หอยแมลงภู่ แบบนี้ครับ ที่ภาคเหนือเขากินกันเนาะ แล้วหอยนี่ผมเคยกินนะครับผมแต่เที่ยวแรก คนอีสานเพิ่มมาขายเนาะ คนอู้คนอีสานว่า อร่อยแซ่บอีหลีเนอร์ เลยกลายเป็นสี่สิบครับผม เพิ่นให้เยอะครับเพิ่นชิมให้เลยครับ แล้วเพิ่นเป็นน้ำจิ้ม อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเป็น น้ำจิ้มเพียนะ อร่อยครับผม ผมซื้อบ้องเพียมา มาขายหลักแบบสิบบาทครับผม เพิ่นมาค้าขายแล้วนะเพราะว่าเอาไปซื้อจีนซื้ออย่างเพิ่น เพราะว่าเพิ่นจับมาขอเพิ่นมาซื้อมาสิบบาทครับ เป็นบ้องเพียธรรมดาเป็นถุงครับผม มันจะเป็นน้ำหน่อยมาเหมือนบ้องแต่เนาะที่มันมีขุ่นๆนะครับ เขาจะขมลึกนะครับ อืม ดูครับ อื้อหืออื้อหือ ใหญ่ครับผม อืม หอยนี่มันมีเมาครับผมยายขอฝากคอมเมนต์นะครับผม อยากรู้นะ หอย เชอรี่หอยนี่มันมีหนวดเนาะ แก้ เมาแก้นะ นี่ผมโง่ซื้อมาผมลวกครับมันก็โต๊ดแล้ว อืม อืม กินยังเมามันครับผม อืม ตัวสุดท้ายแล้วครับผม อืม อืม เหมาะครับผม หมดแล้วครับ กินเพลินมากผักกับผมไม่ได้กินครับหอยลำครับผมมันบางเนาะ โอ้โห เพิ่งคนอีสานมากินกันเนาะ คนทางเหนือมันก็กินนี่กินตั้งแรกเลยครับผม หอยเนาะนะครับ เขาก็กลัวเหมือนกันครับผมเนี่ยโอ้ยหอยเชอรี่เนาะ เพิ่งก็ว่าแบบใจหอยใจหอยปังหอยปัง ผมก็บอกฮู้แล้วท้อง หอยโข่งหอยหอยโป้งหอยปังเนี่ยมันไปเขียนเนาะ ลองมากินดูว่ามันเหมือนหอยเชอรี่ของบ้านผมอ่ะ เขาก็บอกกล้ากินว่าว่ากินได้ลองมาซื้อมาสี่สิบเนาะ อร่อยครับผมลองมาลวกเนาะ ผัดข้าวใส่เจ้าไฟใส่ข่าครับ แล้วก็ใบบัวกูดเนาะ ลวกครับลวกหมกสะดุ้งสะดุ้งนะครับผม มากินกับน้ำนะครับ น้ำจิ้มน้ำเพียครับผมเหมาะครับผม จะได้มันเป็นน้ำไปหน่อยครับเพียเนาะผมจะเพียแต่นะครับเนาะสุมาพอจะนะครับผมแล้วก็ นี่ครับผมยำ ยำเพดานหมู สุดยอดครับเผ็ดเหมือนกันครับผมดูครับข้างบนนี่มันกากพริกผมกากพริกผมนะครับ หม้อครับ ครับผมช่วงท้ายนี้ผมขอขอบคุณนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านที่กดติดตามกด subscribe ผมนะครับผม หมายว่าการที่กดียากเชื่อดีหรือประเทศไทยทั้งเจ็ดจังหวัดนะครับผมที่มีกำลังใจกับเอกสารช่องแดงนะครับผม คลิปหน้านะก็ดีผมจะมา มองยนะครับผมถือว่า วันหยุดผมจะมีวันจันทร์กับวันพักเนาะที่จะมีแบบเช้าๆเนาะมาแบบช่วงค่ำนี่ผมแบบมาแบบยังครับผมยามค่ำคืนนะครับผม ก็จะมีไฟแฟลชของผมนี้ครับผม ใช้แบบไฟจานนะครับผมนี่เป็นไฟนีออนนะครับผม เอาขาตั้งนะครับไฟก็ส่งนะครับผม นะครับไฟแฟลชของผมครับผมมันก็ไม่เสียเงินนะครับผม ครับผมสุดท้ายผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกินไม่อย่างดีเจอกันใหม่ครับผม สุดท้ายนี้ขอคำว่าสวัสดีครับ สุดยอดครับผม